ครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ติดฟิล์มนะครับ เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับว่า ฟิล์มชนิดนี้นะครับ ติด ง่ายนะครับ แล้วก็ การป้องกันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบไปทีละส่วนเลยนะครับ โอเค อันดับแรกเลย ก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ โอเค นี่เป็นตัวให้ดูก่อน ครับ แล้วก็ตัวฟิล์มนะครับ หลังจากที่เราตัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะตรงตามรุ่นนะครับ ตัวนี้ผมเลือกแบบ full นะครับ full frame เลยนะครับ ก็จัดวางตำแหน่งให้ตรงนะครับ จากนั้นกดตรงกลางไปนะครับ เขาก็จะติดตรงกลางไปนะครับ นะประมาณนี้ ครับ แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับ จากนั้นเราก็จะยกมุม ขึ้นมานะครับ หักนิดนึงนะครับ แล้วก็ดัน ลูดมานะครับ เอียงนิดนึงตามมุมไปนะครับ ปึ๊บ เสร็จไปหนึ่งด้านนะครับ ก็ลูดให้มันเรียบนะครับ กลับมาอีกด้านหนึ่ง นะครับ ยกขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า ถ้ามีมีเศษฝุ่นนะครับ มีเศษฝุ่นเล็กๆนี่ก็เก็บเก็บก่อนได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นพวก ใช้เป็น ตัวเก็บฝุ่นก็ได้นะครับอ่า จะมาเก็บฝุ่นเล็กๆก่อน ครับ อ่าเก็บให้เรียบร้อยนะครับ คร่าวๆกันนะครับ จากนั้น เราก็ ไล่ลงมาเหมือนเดิมเลยครับ ช้าๆนะครับ ติดไม่ได้ยากเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ นะก็ ตัวนี้เต็มขอบนะครับ ตัวขอบนี่ถ้าวางไม่ตรงก็อาจจะมีผลนิดนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะเห็นเป็นฟองแต่ว่าไม่ต้องกังวลครับ ฟองพวกนี้จะหายไปหายไปในภาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่าครับ ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มาไล่ นะครับนี่เก็บงาน นะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูรอยนะครับ รอยตรงนี้นะครับ จะหายไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเรียกกันว่า hydrogel line นะครับ นะฮะอันนี้คือติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูคุณสมบัติกันก่อนเลย คือตัวนี้ หลังจากติดแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกว่าแบบมันก็ ลื่นนะครับ ตัวนี้เป็นชนิดแบบฟิล์มใส นะครับ ให้ความรู้สึกรู้เลยว่ามันมันลื่น นะฮะ แล้วก็ ใช้งานได้ดูดีอ่ะ คือแบบเรียบ นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวดู การ ทำงานนะครับ อันนี้เราจะมาลองหยดน้ำนะครับ ลองหยดน้ำดู อ่า ปิดหน้าจอก่อน นะครับ มันมีการป้องกันการจับตัวของหยดน้ำนะครับ เห็นไหมครับ คือหยดน้ำเนี่ยมันจะไม่จับตัว นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย เราก็แค่สะบัดสะบัดออก นะครับ ก็ ออกแล้วนะครับ หรือสังเกตง่ายๆถ้าเราเอากระดาษทิชชู่นะครับ นะฮะอย่างหยดหยดน้ำอย่างเงี้ย เป็นหยดเอากระดาษทิชชู่ปุ๊บ ก็ขึ้นมาเลย นะครับ ครับนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบโดยการ ดูว่ามันลดแรงกระแทกได้จริงไหมนะครับ จะให้ดูนะครับ ก็ปิดหน้าจอก่อนนะครับ ก็จะใช้เป็นค้อนนะครับ ซึ่งจริงๆก็อาจจะ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดแบบว่า ใช้ค้อนทดสอบนะครับ แต่ว่าเราจะให้ดูว่าถ้าเป็นฟิล์มหรือเป็นถ้าเป็นหน้าจอปกติเนี่ย มันอาจจะแตกไปแล้วก็ได้นะครับ เราก็จะดูกันนะครับนะฮะ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้ดูนะครับ ทัชสกรีนได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูตัวฟิล์มนะครับว่ามันจะเป็นรอยยังไงนะครับ ฟิล์มนะครับมันก็จะเป็นรอยนิดๆนะครับ แล้วก็เช็ดออกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ให้ดูกันจะๆนะครับ ป้องป้องนะครับ ระดับความแรงนี่ไม่ธรรมดานะครับ บอกก่อน ก็เท่าเอานิ้วไปลองก็แตกครับ นิ้วแตกนะครับ ไม่ใช่หน้าจอแตกนะครับ นี่นะครับ น้องปื้มก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังสแกนได้อยู่ตามปกตินะครับ โอเคนะครับ ฟิล์มไฮโดรเจลของ OMD Cutting นะครับ เราคัดมาเป็นระดับพรีเมียมเลยนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ย มันจะมีมากกว่าฟิล์มไฮโดรเจลตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ซึ่ง อาจจะราคาสูงสักนิดนึง แต่ว่า รับรองครับว่าใช้แล้วคุ้มแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ OMD Cutting ครับ